มากินข้าวนำกันเด้อ
อืม
อยู่ซ่องแม่จ้อยป้าคุณย่าหากอาบน้ำแล้วผมเป็นร่อนเลย
แซ่บแท้ นี่แต่แน่แซ่บๆมากิน
แซ่บนะ
ไม่
ของโปรดทิ้งข้ามเลยแหละ พัดเห็ดเนาะ เอาก็อยากเลย
แกงเห็ด
แกงเห็ดพี่น้อง
แกงเห็ดผัดเห็ด
ผัด ผัดหยัง
ชิมดู
เอาสิ เอาไปเฮ็ดให้จอยซิมดู
กะแกงเห็ด ปลาพี่น้อง
ชิมดูซะจ้ะ
เมนูหลายอย่างพี่น้อง
แซ่บนะ
ปลาเท้าก็มี
แม่น
มาจ่อยซิมผัดเห็ดกินข้ามเลยจ่อยสิติดใจ
มีแตงพี่น้องมะเขือเนาะมีครบเบิดเมนู อืม
สั้นจ้ะ
อากาศเย็นนะฝนตกเนี่ย
มีความเหมือนกันเด้อพี่น้อง
ไปทำหน่อย ทำบักใหญ่
แค่
เนาะ
เคยกินนะเคยกินถึงมา
นางบ่มักคำเขาน้อย นางบ่มักคำเขาใหญ่ คำขาวบ่ซ้ำทิ้งคำซะ
ค่อนข้างเปื้อนเปื้อน
อย่างประมาณนั้น
มาแล้ว
ไปมา
ไปมาเสิร์ฟ
ไป
พามาพี่น้อง
นักจานเนาะ
ก้นจะมีลงทาง
ทางจะแห้งกว่าเนาะทางจะแห้งกว่า
ทางโกน แบบ
ไปซ้ายน้องเขียวบ่ไหว
มันอ่างออกจากน้ำอยู่ให้หน้าเขาเด่นมันชูบันโกนสูงโอ้ย
มันแพงเนาะ
พบทาง
ทางอาจารย์บ่มีผลนะ
พบทางนั้นมันเจอทางนี้วะ
บ่แห้งมันแห้ง ทางบ้านมัน
ปวดแห้งนะ
ไม่แห้งแต่บ้านเท่านี้เนาะ
อืม ไปต้มไม่ถูกต้ม ดูสถานแต่แรกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่เว้ย แห่งลายเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มป้าแต่ทางด้านหน้าแต่ทางในเมืองไปเนาะ
มันใกล้ที่อิ่มแล้วบ้านนี่ค่ะ
เพื่อที่ทำ
เอื่อยออกเลยว่าที่อิ่มแล้ว แต่ไม่อยากนะ
แค่มาลูกกินอ่ะ
กินน้ำตีละ นั่นแหละมันคำใหญ่แค่เนาะ มันคำน้อยภายในนะ
เคยกินคำใหญ่เลย
เที่ยวจองนะ
มันมักจับน้ำหลายๆมันมักจับน้ำมันกินตอนไหม
อืม
นั่ง
เข้าในเมืองคนหลายหลายคนนะ
โอ้ยทำบ้านเฮาสิยังเขาเนาะ
อืม รถกลายคนกลาย
ไม่ใช่บ้านเฮาแล้วอย่าง
คนลายได้
อย่างเราจะสิไม่ได้อาชีพเขา
ตำกันพี่น้องเอ้ยนำไปตำกันโอ้ย จะซุนครับพี่น้องญาติโควิดฮะ
พอปีละเทื่อเนาะ
อืม
เดี๋ยวสิฮอดเดือนเก้ากะ
อืม
ที่ว่าอยู่นอกเนาะก็เคยได้ข่าวหาทางออกคลิปก็ว่า ปากกันยามาพักกันตำเอาตำเอาโอ้ยหายจากโควิดนั่นไปตำเอาอยู่
มันเป็นอะไร
เขาบ่ฮู้ดอกว่าเฮาย้าน
เฮาได้ยา
เขาก็ย่างกัน
บ่แต่กาดนะมันสิบางคนเนาะแต่กาคนสิบ่หลายเนาะตลาดนะ
ไม่มีเฉพาะมื้อนี้แล้ว มันเป็นมื้อคนนั่นจ่ายเงินเด้มัน
เออ
แม่นกุดจีนกับมื้อจ่าย
พระเจ้าหาซื้อหอก
มัน ว่า
มื้ออื่นก็หลายมื้ออื่นบ่หลายแล้วนะ
ไม่อย่างหอก
มื้ออื่นก็ บ่มีแล้วเพิ่นซื้อของแล้ว
อืม
เหมือนเมื่อจะ
ให้บางส่วนคนแห้งได้
แค่ก็ต้องจำเท่านี้
เออ
ให้อิ่ม
นี่มันก็
ข้าวไปกินข้าม
อืมเนี่ย มันจะกินคือกินไปจะกินคือกิน
จะจ่ายเนาะ
แกงเห็ดมันใส่ไปเลย เพิ่นกินผัดเห็ดก่อน กินเนื้อบ่ แม่กินตอนแม่
นั่น
แบบนี้
ปลาก็มีนะจ่อย
มาเดียวแซ่บ
ค่ะ
แม่นี่
ลาบปลาละ
ข้ามแซ่บบ่ แซ่บจนเอื้อมพี่น้อง
น่าเกลียด
แถวเนี้ยที่ว่า
มันเอื่อมบ่
บ่เอื้อมเด้
แซ่บแห้งบ่กินข้าม
อันมาดูผัก
เอื้อมบ่
ปั้นผักนี่เป็นปั้นบักใหญ่ปั้น
เอามาดูผัก
เขาก็ได้หาพี่
อีกหาหน้าที่กับ เบิร์ด
ที่ทำจะเอือกเลยบ่
กินมันอิ่ม
นี่ครับ
น้ำมาให้แม่จ่อยดิน้ำมาดิ ให้แม่จ่อยกินเห็ดน้ำน้ำมาแม่จ่าย
นะ
น้ำมาแกะแม่จ่อย เบิ้ง แม่จ่อยกินน้ำอ่ะ
แซ่บบ่ ว่าสกอ
น้ำแกงเห็ด
กินอย่างเดียวพี่น้องปลาปตีน จ้าพี่น้อง
เริ่มจาง
มาแต่กินข้าวนะ แล้วทำบตอบเลยอ่ะเด้อซีกินข้าวเด้อมันกินน้ำกันเด้อ แซ่บโพดพะนะ แซ่บแซ่บจนหิวข้าวสั่น แล้วบ่เปล่าสั่นกินข้าวแซ่บเนาะ แล้วน้ำมาพี่ มึงตาจะไปกินหน่อย
อยากนอนแล้ว อิ่มๆเลยอยากนอนแล้วบัดนี้
ว่าลิ้นเป็นมือเนาะเขาว่า หมูลายเฮ้ย
อ่อนไปแต่นะ
โอเคครับ
แต่สุดตัวลงปากซอง
คือปะ เขานอนเด้อ
บ่ได้มาบ่
หืม เลือดออก
พอเขาในเมืองมันคนหลายเลยบ่อยากเอากินข้าวไปนำ
บ่
มันแออัดเนาะมันจ่อย
ถึงเบิ่ม แต่คนนั้นเนาะเขาจะปิดปากเนาะ มันก็จัดเนาะ
มันส่วนหลายบ่มีเด็กน้อยไปเนาะ
เขา
มือ
ไปว่าเขาจะปิดปาก
บ่มีอ่ะทำมันจ่อยก็
เขาสิไปนะเขาบอกยาก
มือไปเจอหนอกเลย
ทำไอ้หนกแล้ว
ฮะมือไปหนอกมือน่ะ แบบเจ้าก็ไปน้ำเนาะ
ขึ้นมา
น้องก็ไปน้ำ บอกไป แต่เขาเห็นเด็กหน่อยนะสองคน หน่อยซ้ำอันซ้ำตาลแล้วก็ซ้ำคอปปี้
กินข้าวเด้อ เอา คือตักขึ้นมาอะไรคือ
ยิงกับผู้ชาย
ว่าจะไปหาอยู่
มันเริ่มมามันนอก
ว่าจะไปหาอยู่
กินข้าววะ
ใช่ไหมเอาอันนั้นมากินหน่อย
เปล่า
สบายดี
เดี๋ยวน้ำก็
น้องตัวไหน
ต้องซัดจ่อย
ที่เคลียร์แล้ว
มาแล้วก็ได้ป้อนน้ำรถพี่น้อง
น้ำเขามอง
ขอบหมอ
ขอบหมอขอบใจหมอ
ขอบหมอ
ขอบหมอเปล่า
ขอบ อาจารย์
ขอบใจมันนะพนะ
ผมเป็นขอบหมอ
ขอบนะขอบใจหมอละลายเนาะ
หัว มาแล้วก็ได้ใส่ขอบหมอโหลดบ่
ถ้าเจอจังแท้ตีโควิดก็ยัง
ป้า
ไปหลอดลาย
ป้าคนละลายลายแต่ไม่แต่ละนายนะหนัวหนัวป้า
เอาไปซื้ออันเครื่องคองมานี่เด้
เจ้า อืม
ว่าผิดว่า
ของทั่วประเทศเนาะ
ว่าผิดว่าเธอ
นะ
ทั่วประเทศลาวพี่น้องเอ้ย
เจ้า
เป็นเห็ด
บ่อยากสู้กับเขาเจ้าแต่แหลนตั้มโว้ยหันจากโควิดเนี่ยมันชื่นโว้ย
เอามาซื้อเขาอยู่บ่
มาได้
สรุปจะพาอยากขึ้นค่ะ
อืมเขาซื้อกันมีแห้งน้อยนึงบ่
จะเอาโควิดมาใส่
เจ้าโอ้ยมีแฮงได้ขับก็ออกสนะ
จะว่า
เขาจะโอ้ยจะเข่ากล้องไอ้เขาจะว่า
เนี่ยค่าอะไรนะ มีแฮงได้จะขับก็ออก
เอาหมอมาสิมาถ่ายเอา
เขากล้องซะจ่อย
เขากับมีแห้งได้ขับกล้องเขาในกับมีแห้งได้ซูน
เอาบ่ว่าเป็นดารา
อ่ะ
ห้องพ่อชาวจ่อยเป็นดารา
กินแม่ใครเห็นนะ
กินแล้วเหรอนะ
ใช่หา
กินแล้ว ทุกเขียวแล้วบุทุกเขียวแล้วบุกินยัง
ไปได้ทำ มาพบกัน
เออมาเอากัน
นมเนยกับบุกิน
ฮะ
ปลาทุกเขียวแล้วบุกินยัง แต่นำแต่นมนมเนยกับบุกินทุกเขียว
จ้าทุกขักแน่เลย
สิลงยามสิลงยามมาเนี่ย
แต่พอดีเราจะจ่อยมางาน ลงไปโรงหมอนำ
มันพยายามโต่งบ่
เนี่ย
มันน่าสภาพก็พยายามโต่ง
น้องหอยมากบ่
นั่งบริกายไป
น้ำบ่ น้ำบ่มา
นะตัวคนทำให้ห้าง
แห้งแล้วบ่มา
กินดีๆนี่นะ
น้ำบ่หลาย
เสีย
กินได้ ไป
ว่าได้เรื่องยาวนะ
เคยลืมว่าหน่ะเมื่อได้นะ
ป้าจะว่า
แนวล่างบาทมันมีบาท
โอเค
เด้อน้ำล้างมือเจ้า
ฮะ
น้ำล้างมือเด้อ
ตั้งมือ
น้ำล้าง
เรื่องความมาไว้กันนะเรื่องเขาลืมอยู่ได้ ลืมไปถึงว่า
มามาสิว่านะ
ป้าพี่น้องเขาในตำบลติบหนึ่ง
จะเบิดเลยบ่
หลังจากที่เช้าจอย
มากินหอมแรง
กินข้าวแล้ว เช้าจ่อยกับทีมงานกับหมอวันนอกแล้วพี่น้อง
ไปย่ามบ่
ถ้าจอดกินแล้วแล้วพี่น้อง
ไปยามหมอป่ะ
หมอวันนอกก็มาหลับแล้วเช้าจ่อย
ยามหมอป่ะ ครับส่งอะไร
เมนูครับพี่น้องลาบปลา
เออ
มันสิเบิดแล้วซะก่อน
แกงเห็ดนะครับยังกันนะ
อันนี้ก็ลาบปลา
อีคำป้าใส่มือยิบเลยบ่ลูก
ใช้ขี้ข้าม
ตัวคิงคำ แป๊ดเจอ
ปลาพี่น้องโคตรแซ่บเลย
เบิดเลย เบิดเลย
มดช้องถ่วยบ่คิงคำปลาต้อง กินเรือ
นั่นบ่แม่น
กินเรือมันดูดอ้าวนี่
นี่ผมปะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
เมากับ
หลังจากที่กินข้าวแล้วเช้าจ่อยกับทีมงานก็หมอวันนอกแล้ว
จะไปส่งเพิ่นพี่น้อง
<laughs> ที่หมอวันนอกมาถาม
ไปส่งเพิ่นแม่เฮือน
อ่า
ไปอะไรพี่น้องฝากติดตามช่องสจ่อยกาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหนุ่มนะพี่น้องสบายดี
เอาหมอบ้านนอกนะพี่น้อง
ลืมหาก็
ไปเลยพี่น้อง
ลืมหาก็เลยก็แซ่ช่องแม่แล้ว
เกาเรา
ช่องแม่ก็เรากินคำหน่อยเด้อปลาลุง
ฮัลโหล ป้าว่าว่าถึง ภาพขยับว่าเขาบ่ถึง
สบายดีปลาลุง
ไปเลยพี่น้องบ๊ายบาย
ขี้ข้าผู้ว่าขี้ข้าตดบ่